MECOTEK สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Smart Xiaomi Band นะครับ Xiaomi Smart Band แปด นะครับ ดูใกล้ๆเห็นไหมครับ โอ้โห สีดำสวยมากจริงๆนะครับ ตัวนี้คลิปเนี่ยเราจะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตั้งแต่เวลาเราแกะกล่องออกมาเนี่ย เราจะเปิดเครื่องมันยังไง แล้วเราจะต่อแอปมันยังไง แล้วเราจะเปลี่ยนภาษามันยังไงมั่งเนาะ ต้องบอกก่อนตัวเนี้ยเป็นตัว China Version นะครับ ดังนั้นก็ จะยังยังไม่รองรับภาษาไทยแต่ยังรองรับภาษาอังกฤษนะครับ ก็ถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องภาษานี้ก็สามารถใช้งานได้เลย ซึ่งก็เรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เบื้องต้นเวลาเราซื้อของมานะครับ เราซื้อมาเนี่ย เราจะมีสายชาร์จกับตัวคู่มือ เนาะก็เอาสายชาร์จเนี่ยไปเสียบกับปลั๊กก่อนนะครับปึ๊บ อ่า ปึ๊บรอสักครู่นะครับ อ่าเครื่องก็จะสั่นขึ้นมาแล้วก็มีโลโก้ Xiaomi ขึ้นมานะครับ อ่า ก็ นี่ ขึ้นตัวสัญลักษณ์รอชาร์จได้เลย แค่นี้ก็ สามารถใช้งานได้แล้วครับอ่ะนี่ถอดสายชาร์จออก ถอดมาปุ๊บเนี่ย ตัวเครื่องก็จะมีให้เลือกภาษานะ ก็เราก็เลือกภาษาอังกฤษได้เลยเนาะ จิ้มเลยอ่ะแค่นี้ก่อนระหว่างรอที่มัน setting เนี่ย อันนี้คือเวลาเชื่อมต่อก็สามารถมาสแกนได้เลย แล้วก็เลื่อนขึ้นดูเกี่ยวกับอุปกรณ์นี้ได้เลยเหมือนกัน หรือว่า reset ปิดเครื่องอ่า reset reboot ก็ได้เลยเนาะแต่ก่อนไปดูตัวนั้นนะ อันนี้เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัว วัดค่าต่างๆเนาะ อันนี้จะเป็นตัวปุ่มกดเพื่อถอดสายนะครับ ถ้าสอดสายออกมาก็ถอดใจสองสายเลยเห็นไหม แล้วก็เสียบกลับเข้าไป อ่ะ เพื่อให้ไม่ให้เสียเวลาเนาะ อันนี้ก็เบื้องต้นนะครับ คราวนี้เรามาดูการเชื่อมต่อแอปเนาะ แอปที่เราจะใช้เนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมขอเคลียร์ อันนี้คือคู่มือเนาะ คู่มือก็มีเป็นภาษาจีนเนาะ ก็ถ้าใครได้ก็สามารถ ไปดูได้เหมือนกันนะ คู่มือไม่ยากครับ ก็มีรูปบอกลักษณะต่างๆเนาะ โอเค จากนั้น เข้าเรื่องครับ เราก็จะสอนวิธีการเชื่อมต่อผ่านแอปนะครับ ระหว่างตัว Xiaomi Smart Band แปด นะครับ เชื่อมต่อกับแอปตัว Mi Fitness นั่นเองครับ เราสามารถโหลดได้จากใน อ่า Play Store แล้วก็ App Store ก็ได้ครับ ดังนั้นทั้ง Android iOS หรือว่า iPhone เนี่ยก็สามารถใช้ได้ครับ อ่ะ เข้ามาเราก็เข้าไปดูเลย เข้าที่ Mi Fitness ไปโหลดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้ามานะ เมื่อเราเข้าครั้งแรกเนี่ย มันก็จะมี อ่า เป็นคำแนะนำให้เนาะ ก็คลิกเริ่มได้เลยนะ จากนั้นกดตกลงยอมรับนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ไอ้เครื่อง เครื่องตัวมีมีแปดของทางเราเนี่ย เป็น China version นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ อ่า ดังนั้นเราต้องเลือกภูมิภาคเป็นจีนนะครับ จากนั้นมันก็จะเข้ามาที่ตัวแอปนะครับ ให้เราไปที่โปรไฟล์ครับ แล้วก็สมัคร ตัวบัญชีของ Xiaomi ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเมื่อเราล็อกอินเสร็จปุ๊บไปที่แถบด้านล่างเลยอุปกรณ์นะครับ มันจะมีเห็นไหมเพิ่มอุปกรณ์ add device อะไรพวกนี้เราก็สามารถเพิ่มได้เลยเนาะ วิธีเราก็กดตัวบวกเนี่ยนะ แล้วก็จะมีวิธีเพิ่มมีสองวิธีมีเพิ่มอุปกรณ์ก็คลิกเข้าไปมันก็จะหาตัวเครื่องกับอีกอันนึง ก็คือใช้การสแกนเนาะ ก็เหมือนอย่างที่ตอนแรกเนี่ยตัวเครื่องก็จะมีให้สแกนเนาะ วิธีสแกนก็ง่ายๆเลยกดตัวเครื่องตัวสแกนนะ แล้วก็ โชว์เข้าไป ก็จะสามารถเจอได้แล้วนี่คือวิธีสแกนนะอ่ะแต่ผมยังละกันนะ แล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวิธีเพิ่มอุปกรณ์ก็กดเพิ่มอุปกรณ์ มันก็จะดูสัญญาณรอบๆข้างนี้ ตอนนี้ในตรงของผมเนี่ยจะมีทั้ง band แปดทั้ง band เจ็ดเนาะ แต่ตัวนี้ band แปดเราก็คลิก band แปด เห็นไหมขึ้นเหมือนกับตอนสแกน ที่ใช้ตัวสแกนเลยเห็นไหม อ่ะ เห็นไหมครับ เวลากดสแกนปุ๊บเนี่ย ตัวเครื่องก็จะขึ้นว่า pair with phone ไหมครับ เราก็กด ถูกต้องนะครับ อ่า ก็จะเชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวในมือถือเนี่ยก็จะขึ้นให้เราตั้งค่าเนาะ อ่า ให้เราเนี่ยก็ กดตั้งค่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ในแอป ซึ่งมันก็ตั้งค่าไว้แล้ว แล้วก็เสร็จสิ้น ดำเนินการต่อ สักครู่นะครับ อ่า เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จเนี่ย ตัวแอปก็จะขึ้นตัวแมนนวลหรือว่าคู่มือให้เราใช้เนาะ วิธี ใช้เนาะก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะไรก็ทำตามแอปได้เลย นะครับ ในแอปก็ยังขึ้นภาษาไทยปกติเนาะ แต่คราวเนี้ยเดี๋ยวผมเซตติ้งตัวคู่มือก่อนเนาะ ตั้งค่าอะไรอย่างเนี้ยคุณลูกค้าลองไปตั้งดูนะครับ อันนี้เราจะไม่ เราจะไม่ไม่ได้สอนการตั้งค่าตรงนี้นะครับ เราสอนการเชื่อมต่อกับแอปก่อน เห็นไหมเราก็เชื่อมต่อกับแอปได้แหละ พบการอัปเดตใหม่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เราจะสามารถกดอัปเดตต่อเลยก็ได้ แต่ผมเป็นการเชื่อมต่อผ่านแอปเนาะ ก็เมื่อเราเชื่อมเสร็จสังเกตนะครับ ในเนี่ยเป็นในแอปเนี่ยก็จะเป็นทั้งอังกฤษภาษาไทย แต่ว่า ในตัว ตัว Smart Band เนี่ยครับ ก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันยังเป็นภาษาจีนอยู่เนาะ เราจะแก้มันยังไงได้มั่ง วิธีแก้เนี่ย เราต้องไปเปลี่ยนภาษาของตัวเครื่องของเรานะครับ ทั้ง iPhone iPhone หรือว่า Android เนี่ยก็ต้องไปเปลี่ยนภาษาตัวเครื่องให้เป็นภาษาอังกฤษ นาฬิกาเนี่ย ถ้าเรา นาฬิกาเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษตามครับ ทำยังไงอ่ะถ้าเป็น Android เข้าตามผมเลยเนาะ ก็ เข้าไปที่ Setting นะครับ ไปหาคำว่าภาษา แต่ละเครื่องเนี่ยก็จะมีวิธีเข้าแตกต่างกันเนาะ แต่ว่าหลักๆก็คือมันจะเป็นเรื่องภาษาเนาะ ให้เราเปลี่ยนภาษาเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้นี่ภาษาและการป้อนข้อมูล นี่เราก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ อ่า เมื่อเราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วใช่ไหมครับ ให้เราไปที่แอปก่อนนะครับ แล้วกด Sync นะครับ อ่ะ ซิงค์เรียบร้อย จากนั้นเข้าไปที่ตัวนาฬิกานะครับ แน่ เห็นไหม เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วนะครับ นี่ก็คือวิธีใช้เนาะ ก็สามารถไปตั้งค่าดูได้เลยนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ย เอ่อ ถ้าอยากเปลี่ยนกดค้างไว้มันก็จะมีตัวพื้นฐานให้เปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็สามารถเลือกได้ มีหลากหลายเลย ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ โอเคครับ เราก็ได้เปลี่ยนเป็นภาษากับหน้าจอเรียบร้อยเนาะ จากจีนก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนะครับ เป็นไงบ้างการใช้งานเบื้องต้นก็ ก็คลิป เนี้ยก็จบเพียงเท่านี้ครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ MECOTEK เราด้วยครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ